คุณพิธาจริงๆวันนี้จะต้องบอกว่าเรื่องนี้ต้องนำไปกลับไปสู่พรรคเพราะผมเป็นนายกรัฐมนตรีของพรรค ยังไม่ใช่ของประเทศไทย
ครับ
นะพรรคเสนอผมเป็นนายกเพราะเมื่อผมชนะมาในอัตราส่วนหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งเนี่ย
ครับ
ก็ต้องกลับไปถามพรรคว่าพรรคจะเอายังไงพรรคจะให้ผมเป็นนายกตามที่ประสงค์ไหมหรือพรรคอยากจะให้ผมชะลอไว้ก่อน
ครับ
นะฮะเพื่อจะเป็นฝ่ายค้าน นะฮะ เพื่อรอเวลาไปอีกสี่ปีข้างหน้าซึ่งมันจะอาจจะดีกว่าการเป็นรัฐบาลในวันนี้ซึ่งเสียงยังไม่ครบนะแล้วก็ยังมีโอกาส
ครับ
ที่จะถูกนะฮะคุณเป็นรัฐบาลไปวันนี้วันหนึ่งคุณกระทบการพรรคเพื่อไทยถอนตัวคุณก็ล้มละ
อืม
คุณก็ล้มทันที
ครับ
นะฮะเพราะคุณก็ล้มทันทีเพราะว่าพรรคใหญ่ถ้าพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลพรรคก้าวไกลถอนตัวเมื่อไหร่ก็ล้มทันทีอีก
อืม
นะเพราะนั้นการเป็นห้างหุ้นส่วนระหว่างก้าวไกลเพื่อไทยเนี่ย มัน มันเป็นสิ่งที่ทุกคนอยากเห็น
ครับ
แต่ในรายละเอียดในรายละเอียดแล้วเนี่ยมันมันไม่ใช่ง่าย นะมันไม่ใช่ง่ายการประชุมการหารือแกนนำทั้งหลายต่างๆนานาขณะนี้
อืม
มันก็ยังอยู่ในในช่วงที่เร็วเกินไป สามสี่วันหลังการเลือกตั้งเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการดูการเซตตัวของของเรื่องราวนะ ว่า ประชาชนความเห็นส่วนใหญ่จะมุ่งไปทางไหนคุณต้องใช้เวลาศึกษาก่อน
ครับ
ขณะนี้คุณดูข่าวอะไม่ใช่เป็นคนทำข่าว
ครับ
นะคุณต้องดูว่าแต่ละฝั่งคิดยังไงสวคิดยังไงนะผู้นำพรรคต่างๆคิดยังไง แล้วหลังจากนั้นก็เอาประมวลกันมา
ครับ
แล้วก็มาสู่ความคิดของพรรคใหญ่ๆสองพรรคคือพรรคเพื่อไทยกับก้าวไกลว่าจะไปกันยังไง
ครับ